ชุดที่หนึ่ง นางสาวรินลดาเดชะดิลก ปัญญีแต่งตัว
ชุดที่สอง นางสาววิภาวัฒน์แก้วขัด ศกุนตลาทรงเครื่อง
ชุดที่สาม นายนพดลกนกมนัสธรรมรงค์ ลงสงมอญพระสาร
ชุดที่สี่ นางสาววรลักษณ์ดีแว่น ฉุยฉายนางมณี
ชุดที่ห้า นายธนาทิพย์บริพันธ์ ชุยชายแม่บท
ชุดที่หก นางสาวกัญณณัฐสง่ากอง ลำหับแต่งตัว
ชุดที่เจ็ด นางสาวตีรณาโพธิสกุล อีเหนาตัดดอกไม้
ชุดที่แปด นางสาววารินทิพย์ ศรีทา บุษบาชมสวนขวัญ
ชุดที่เก้า นางสาวนิชารัตน์โนหลักหมื่น ฉุยฉายยอพระอินทร์
ชุดที่สิบ นายธัญวุฒิพยายาม ฉุยฉายสมิงนครอินทร์
ชุดที่สิบเอ็ด นางสาวสกุลหญิงเฝ้ากระโทก ฉุยฉายผีเสื้อสมุทรแปลง
และชุดที่สิบสอง นางสาวมัญชุสาแก้วผลึก นางปลาหัวผลึก